ก็คนอยู่จังหวัดตราดอะเที่ยวกัน อากาศมันดีมาสูดอากาศบริสุทธิ์
วิวสวยบรรยากาศดีอย่างเงี้ยค่ะเหมาะเหมาะแก่การถ่ายรูป
เอาน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำน้ำก็จะซึมแล้วก็ ไปทั่วแปลงทั่วพื้นที่นะครับแล้วก็ผู้ขังเขาก็จะใช้น้ำตรงนี้มาลดผักลดอะไรเราไม่เราไม่ให้ใช้มอเตอร์ ไม่ใช้สปริงเกอร์ให้ใช้บัวคือเราต้องต้องให้เขารู้จัก สังเกตผักด้วยที่ที่เขาเพาะปลูกไว้มันจะโดนแมลงกัดกินไหมถ้าเกิดไปถึงเวลาไปปลูกไปเปิดสปริงเกอร์ เขาเขาก็ไปแล้วไม่ดูแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เราจะฝึกสอนเขาให้รู้จักสังเกต ต้นปี ห้าสาม เก้า เมษายน ห้าสาม พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาท่านได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดโครงการกำลังใจรุ่นหนึ่งที่นี่นะครับตอนนั้นก็เป็นที่ปลาบปลื้มของพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดตราดและทั้งเจ้าที่และผู้ขังทุกคนทุกคนดีใจมากนะครับหลังจากมารับราชการที่นี่ตอนนี้ก็หนึ่งปีสามเดือนนะครับเราก็ได้ดำเนินการปรับพื้นที่เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ให้ประชาชนหรือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน ได้มาเที่ยวพักผ่อนตรงนี้ที่สำคัญคือเรามีวิทยากร โครงการกำลังใจรุ่นที่เจ็ดรุ่นที่แปดและตอนนี้รุ่นที่เก้าเป็นวิทยากรเพื่อแนะนำให้ นักท่องเที่ยวหรือผู้มาศึกษาโรงงานได้ดูนะครับตรงนี้ก็ เป็นที่พอใจนะครับของทีมงานของเจ้าที่ที่เราได้ฝึกให้พี่น้องผู้ขังเขาได้ดำเนินการตามแนวพระดำริของพระองค์ท่านได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมนช คดีพรบยาเสพติดโทษสองปีสี่เดือน ปฏิบัติหน้าที่ดูแล สถานีเพาะพันธุ์ปลาเชิญรับชมครับ
ครับผม
ถามว่ามีความไว้วางใจอย่างไรถามว่าในใจลึกๆกังวลอยู่เราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า
เออ
คนที่เขาจะมาเยี่ยมชมเราเนี่ย เขามาเยี่ยมชมผลงานของเรา เราอย่าหาช่องโอกาสตรงนี้ในการกระทำผิด
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่มาเที่ยวแล้วเขาอยากได้สูตรอันนี้อยากได้ผักโตเร็วๆบ้างหวงสูตรปะเนี่ย
เป็นโครงการของเจ้าฟ้าข้าแผ่นดินอย่าทำให้ท่านเสียพระทัยท่านอยู่บนฟ้าท่านยังลงมาเยี่ยมเราถึงเรือนจำชั่วคราวเขาระกำให้กำลังใจเราถึงชั่วคราวเขาระกำถ้าเราทำผิดท่านจะเสียพระทัยขนาดไหน จะพูดกอกหูเน้นย้ำเน้นย้ำอยู่ตลอดคือว่าให้เขามีจิตสำนึก คิดดีทำดี
เป็นไปตามสิ่งที่ท่านกำหนดนั้นไหม
พอใจ เป็นเป็นเป็นไปตามที่ผมต้องการพอใจไว้วางใจนะครับต้องการให้เขาเป็นอย่างนี้เพื่อให้อย่างน้อยเราเปิด เรือนจำให้สังคมภายนอกยอมรับ พี่น้องผู้ก้าวพลาดให้ได้
ครับ
นะครับตอนนี้ พี่น้องประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวมาสัมผัสพี่น้องผู้ขังตัวเป็นๆแล้ว
ครับ
บางคนไม่รู้เลยเขาเป็นผู้ขังคุยไปคุยมาโอ้ยเอา
เออ <chuckles>
เออเอาตัวคดีอะไรแหละประมาณนั้นเหลือกี่ปีแหละอย่างนี้ก็
ครับ
พูดง่ายเขาก็เกิดการยอมรับ กันเยอะขึ้นมาก พัฒนาต่อไปก็ก็จะหัดฝึกให้เขาใช้ชีวิตในชุมชนนะครับถ้าเราทำตรงนี้ได้ผมว่า เขาออกไปเขาอยู่ในสังคมได้ ส่วน ด้านหน้าเรือนจำที่เราคิดไว้ว่าเดี๋ยวเราจะขอชมประทานทำหาดทรายเทียมนะครับทำหาดทรายเทียมหาดทรายแก้วที่จะให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจและเล่นน้ำเล่นทะเลเล่นน้ำกันประมาณนั้นนะครับ
เราไม่ค่อยได้กล้าเข้ามาสัมผัสในนี้ เพราะมันเป็นของนชเนาะเขาก็เหมือนจะไม่รับคนนอก แต่ตอนเนี้ยเปิดกว้างมากเลย ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชม บรรยากาศทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ทุกอย่างอร่อยบรรยากาศเลิศมาก